สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ได้ปลาโฉมงามมัน ตัดแบ่งมาครึ่งนึงครับ อีกครึ่งนึงไปแกงส้มนะครับ ตัวนี้น้ำหนัก สองกิโล เกือบเกือบนะ ไม่ถึงสองกิโลนะโฉมงาม เดี๋ยวผมจะไปทำ ปลาเงี้ยนนะครับปลาเงี้ยนหรือ ซาซิมิไทยแลนด์นะครับ เนื้อเขาอย่างสุดยอดเลยนะครับ ปลานี้ก็แกงส้มนะครับ หรือว่าแกงเผ็ดก็ได้ได้หมด เดี๋ยวผมจะไปแล่ปลานะครับ ไปชมกันเลย เนื้อสวยท่านผู้ชม เนื้ออมชมพู โฉมงาม โฉมงามท่านผู้ชมครับ ปลานี่เป็นปลาเบ็ดนะครับ ตกเบ็ด ตกในทะเลนะครับ ไม่ใช่ตกในนา แล่ปลาใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆแล่นะครับ แล่ให้ถึงกระดูก นี่ครับไอ้นี่อร่อยนักแล นี่ครับท่านผู้ชมปุ๊บ อีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งก็แล่อย่างนี้เลย อันนี้ไม่ใช่เชฟญี่ปุ่นนะครับ เชฟบ้านๆ มีดก็ใช้มีดบ้านๆนะครับ แล่ก็แล่แบบบ้านๆ แต่เนื้อปลาถ้ามันสดมันก็จะอร่อยท่านผู้ชม ปลาใหญ่ใจเย็นๆ สถานที่เราไม่มาตรฐานนะครับ เราไม่ใช่ภัตตาคาร นี่ กลับมาด้านนี้ แล่ง่ายนะครับท่านผู้ชมไม่ไม่ไม่ยากนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ก็ยังมีเนื้ออีกเยอะเลยเนี่ย ท่านผู้ชมต้องล้างปลาให้สะอาดซะก่อนนะครับ เนี่ยพอเราแล่แล้วแล้วก็ล้างให้สะอาด ปลาอย่างนี้นะครับ หนังเขาเหนียวนะครับ เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ เห็นหนังไม่มีเกล็ดปลานี่เป็นปลาไม่มีเกล็ดนะครับโฉมงามไม่มีเกล็ด ก็จะมาสไลด์นะครับสไลด์ อันนี้เป็นปลาเงี้ยนนะครับของขึ้นชื่อของจังหวัดประจวบนะครับเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดประจวบนะครับ เพราะว่าประจวบเขาติดทะเลทุกอำเภอนะครับก็เลย พวกตังเกนะครับเขาก็เลยทำเมนูนี้ขึ้นมานะครับก็ใช้ได้หลายปลานะครับปลาทะเลอย่าไปเที่ยวกินปลา น้ำจืดนะครับมันอันตราย อันนี้เป็นปลาทะเลนะครับโฉมงามก็จะใช้ได้หลายอย่างปลาอินทรีปลาอะไรได้นะครับ ผมลืมบอกไปท่านผู้ชมตัวนี้ซื้อมาร้อยครับ ร้อยสามร้อยสิบบาทนะครับ มันกิโลละร้อยสามสิบมันไม่ถึงครึ่งกิโลครับ เอ้ยมันไม่ถึงกิโลครึ่ง ความบางเอาครึ่งเซนพอ แต่ผมว่าท่านผู้ชมคงไม่ไม่ไม่ทำกินอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันหาปลาดิบยากยกเว้นมา มาทะเลนะครับถึงจะมีได้ นะครับปกติก็ จะหากินยากหนึ่งนะครับที่มันสดสดถ้าไม่สดก็อันตรายนะครับ เพราะยาเดี๋ยวเขาปลาพวกนี้เดี๋ยวเขาไปแช่ยาฟอร์มาลีนอะไรพวกนี้ก็จะยุ่งนะครับ เดี๋ยวแล่เสร็จแล้วผมก็จะเอาไปฟิตอีกทีครับ ไม่ใช่ฟิต จะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้นะครับให้พอเย็นๆก็จะอร่อย นี่ครับเสร็จแล้วครับเนื้อปลาโฉมงามที่เราแล่ได้นะครับส่วนน้ำจิ้ม เดี๋ยวจะผมผมจะไปทำน้ำจิ้มนะครับ ก็วันนี้จะให้เจ้าบางพานชาแนลมากินข้าวที่นี่นะครับเพราะว่าเป็นอาหารโปรดของเขานะครับก็เลยซื้อมาทำให้ลูกกินนะครับ เยอะอยู่ครับท่านผู้ชมเนี่ยนี่ถ้าไปซื้อร้านญี่ปุ่นนี่หมดเป็นพันเลยเนี่ยแล้วก็มันเป็นปลาแซลมอนนะครับมันไม่ได้เป็นปลาสดอย่างไทยๆนะครับของ ปลาไทยนี่สุดยอดกว่านะครับโฉมงามนี่ดีกว่าเยอะ นี่ครับผู้ชมปลาโฉมงามที่แล่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ น้ำจิ้มน้ำพริกเกลือนะครับนี่เป็นน้ำพริกเกลือไม่ใช่ซีฟู้ดนะครับ อันนี้เป็นโชยุกับ วาซาบินะครับของลูกสาวนะครับเดี๋ยวเขาจะมา ทานข้าวที่นี่นะครับก็เลยจัดไว้นะครับ ท่านผู้ชมชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้บ้างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องวิศวะเข้าครัว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ